ประนมหัตถ์ นมัสการ เออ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  เออ ขึ้นเนื้อเสียนเนอ ต่างธูปเทียนเออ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 ไหว้คุณครู เออเออเออ เออขึ้นบูชา เออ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  ลูกขอเคารพ คุณ เออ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  พระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครองเออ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 ประเทศไทย เออเออเออ เออได้ร่มเย็น เออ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  ลูกขอเคารพ คุณ เออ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  บิดรมารดา ที่ได้เลี้ยงดู เออเออเออ ลูกมาเออเออเออ เออจนโตใหญ่ เออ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  ลูกขอเคารพ คุณ เออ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  ครูบาอาจารย์เนย ที่ได้ อบรมเออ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 ลูกศิษย์มา เออเออเออ เอ่ยจนเชี่ยวชาญ เออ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  ขอวอนเทวาเออเอยทั่วทุกทิศ ขอเชิญเทวาเออเอยทั่วทุกทิศเนอ มาสิงสถิตนาเออเออในพิธี เนอ ข้าพเจ้าจะทำควันละเออเอยในวันนี้ ข้าพเจ้าจะทำควันละเออเอยในวันนี้ขออย่าได้เมียเออเอยซึ่งโพยภายเนอ